เดตบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องจ๋า พามาชมสวนฝนกระตก ฝนกระลิ่น เฮ็ดหยังบ่ได้นอกจากมาเซลฟี่แล้วกะกลับบ้าน เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งบรรยากาศจ้า มุมนี้โซนนี้จะเป็นอ่าโซนของ ซุ้มไม้เลื่อย พี่น้องจ้าซุ้มบวบ ตอนนี้บวบออกลูกเยอะแล้วหน่วยเพิ่นก็ใหญ่เต็มที่แก่แล้วพี่น้องจ้าไม่กินนะคะ เก็บไว้โชว์ เป็นอาหารตา อาหารตาให้เจ้าของสวนนี่แหละพี่น้องจ๋าเอาไว้ทั้งแง่ง แง่งเสาแง่งแรง สดชื่นมีชีวิตชีวาเบย ส่วนมากจะเป็นซุ้ม ซุ้มอ่าไม้เลื่อยสำเร็จรูปที่เฮ็ดมานะคะพี่น้องจ๋า เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆงามๆที่เฮ็ดสวนแล้วก็ขี้คร้านหาใหม่นะ ก็เลยต้องสั่งแบบสำเร็จรูปราคากะพอฟังบ่แพง สามใบแดงมีทอนพะนะ ตรงนานี่ก็คือถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ข้างที่ปลูกได้ตลอดปี แต่บ่แม่นถั่วปีเด้ เป็นถั่วที่ปลูกได้ตลอดปีนะคะ แต่ไม่ใช่ถั่วปีค่ะ ออกหน่วยออกดอกแล้วพี่น้องจ้าคุณ เฮ้ยเป็นตาสะอ่อนบ่ล่ะ พุ่นน่ะ หน่วยใหญ่หน่วยยาวฝักสีขาวปลูกไว้น้ำกันตอนนี้อยู่แปดกระถางนะรุ่นนี้ รุ่นออกหน่วยนี่แปดกระถาง ตอนนี้กำลังออกดอก ออกหน่วย ดอกก็ร่วงแล้วก็ร่นเป็นเรื่องปกติแล้วก็ธรรมดาหน้าฝนพี่น้องจ้าโอ้ย เป็นตาสะอ่อน ยางแห้งบ่ได้เด้ มันขลาดต่ำโลดพี่น้องจ้า <laughs> มันจะเหมือนขลาดต่ำด้านในเป็นซุ้มเหล็กใหญ่นะคะมืดแน่คืมแน่อาจจะบ่ชัดบ่เห็นหงพี่น้องจ้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นซุ้มบวบอีกนะคะ ซุ้มไม้เลื้อยโครงเหล็ก ซุ้มบวบจ้า บวบกำลังพอกินแล้ว สิไปทั้งแก่แล้วล่ะขั้น บ่ว่าแก่เกินไปคุณ บ่กินเก็บเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ถ้าแจกพี่น้อง แจกแน่ขายน้ำ หน่วยใหญ่แบบนี้เลยพี่น้องจ้านี่ อ่าจริง ๆเพิ่นจะยาวประมาณเมตรพุ่นเด้ ยาวประมาณเมตรเลยนะ โอ้ย เอ้ยสะออนครับ แพนกล้องให้ดูเต็มๆจ้า บรรยากาศรอบๆสวน บ่มีเวียกหยังดอกพี่น้องจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้ นอกจากเลาะถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆว้าว สวยงาม เหมือนเจ้าของสวนเลย เบย อันนี้เป็นซุ้มอ่าดอกอัญชัน ดอกอัญชันนะจ๊ะ สำหรับเสาร์นี้ผ้าอัปเดตเบิ่งซ้ำนี่ก่อนพี่น้องจ้า ไปเอ็นปลดปลาให้นางงามก่อนบื้อ อันนี้เป็นซุ้มฟักแฟง ฟักแฟงกับพวกกินและล่ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ตัด